หลังจากที่มีกระแสข่าวลือออกมาหลายรอบว่านักร้องสาวใบเตยสุธีวันและดีเจแมนพัฒนาพลบินไปประเทศสิงคโปร์แล้ว หลังจากที่เกิดประเด็น forex 3D แต่ล่าสุดทั้งสองก็ออกมาโพสต์ IG พร้อมกับแชร์ location สถานที่เพื่อเป็นการยืนยันว่าทั้งคู่นั้นยังอยู่ในประเทศไทยเพราะมีการยืนยันอย่างหนักแน่นว่าหนูยังอยู่ไทยค่ะไม่ได้ไปไหนเลยไม่ได้เป็นไปตามข่าวลือที่ออกมาโดยนอกจากนี้ใบเตยก็ได้ให้ลุกชาญวิทย์ทวีสินซึ่งเป็นทั้งน้องและผู้จัดการคุยต่อถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นยืนยันว่าไม่มีการบินหนีไปไหนอย่างที่เคยบอกไปแล้วว่าพร้อมสู้คดีไม่ได้บินไม่ได้หนีหนีไปไหนไม่ได้รักเมืองไทยค่ะคือเรื่องนี้ใบเตยคงไม่ได้ออกมาให้สัมภาษณ์อะไรคิดว่าคงเจอพร้อมกันเลยในวันที่15นี้วันที่เข้าไปพบกับเจ้าหน้าที่ข่าวลือที่ออกมารู้ได้ยังไงว่าเราไปสิงคโปร์ทั้งๆที่ใบเตยก็เพิ่งลง IG Story ว่าอยู่เมืองไทยยังเล่นอยู่กับลูกคือไม่ได้บินหนีไปไหนแน่นอนค่ะทั้งนี้ก็ต้องมาติดตามกันต่อไปนะคะว่าสุดท้ายแล้วหากดีเจแมนและใบเตยเดินทางไปพบเจ้าหน้าที่ในวันที่15กันยายนนี้จริงตามนัดหมายทางเจ้าหน้าที่จะดำเนินคดีต่อไปอย่างไรกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นค่ะ